EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ เราอยู่ด้วยกันคนอื่นอาจจะมีวันหยุดบ้างสำหรับบางคนก็บอกว่าผมไม่หยุดครับ แน่นอนถ้าคุณไม่หยุด คุณก็เปิดฟังเรา และหรือถ้าคุณหยุด คุณก็เปิดฟังเราถูกไหมพี่กวาง
ครับผม
เพราะเราไม่เคยหยุด เราไม่หยุด ต่อให้ตัวเราหยุด เดี๋ยวเครื่องมันก็ต้องทำงาน ใช่ปะ
ถูกต้อง
24 ชั่วโมง
อืม
7 วัน 365 วันทำไปเรื่อยๆ ปีนี้ 366 สิ
อืม
เพราะเดือนกุมภามี 29 วัน 29 จะตรงกับวันพฤหัสนี้นะคะ และแน่นอนอีก 3 ปีเราก็จะเจอกับวันที่ 28 ไปตลอดถูกป่ะ
ถูกครับ
คนที่เกิดวันที่ 29 ก็เก็บฉลองไว้นะ อีก 3 ปี
อืม
4 ปีจะวนมาเจอกันใหม่
อืมใช่ ๆถึงจะวนมาอีก
ถูกป่ะล่ะแต่เดือนนี้ก็นั่นแหละเงินเดือนก็จะออกวันที่20เท่าไหร่ไม่รู้อะขอให้ทุกคนโชคดี
ครับ
มีความสุขกับเงินเดือนของคุณ
ครับ
จอยๆกันไป
อืม
วันก็ ไม่อยากจะคุยเลยเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
วันสองวันนี้อากาศเขียวนะคะ
อา ใช่
พอตกเที่ยงวันนี้ปุ๊บ
เหลืองอีกแล้ว
อย่าเรียกว่าเหลืองค่ะวันนี้ส้มออกแดงค่ะ
อืม
มองพายมือออกไปทางแอปพลิเคชันเอทามฟังฟินคุณผู้ฟังคะดิฉันพายมือคุณอ่วงดูสิคะ
ครับ
สีที่เกิดขึ้น
เขากลับมา
ถ้าอากาศเย็นกว่านี้สักนิดนึงจะคิดว่าอุ้ยตายแล้วหมอกอ่อนๆหลงผิดได้เลย แต่วันนี้มันไม่มีแล้วนะคะสำหรับอากาศเย็นนิดๆตอนนี้มันกำลังไต่ระดับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครนะคะที่ หาช่างแอร์ยังไม่ได้รีบนะ
อืม
ค่อยๆรีบๆดูปะ
ครับ
ระหว่างเมื่อเช้าก็พูดอย่างนี้ในรายการนู้นนะอวยพรว่าขอให้เจอช่างแอร์ที่ดี
อือ ๆ ใช่
ไม่อยากให้เจอคนฉวยโอกาส
ๆ ลองถามเพื่อน ๆ ที่เคยใช้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใครที่ใช้และของใครดีและไม่มีปัญหาก็ส่งต่อๆกันอะเราว่าน่าจะช่วยกันได้มากกว่าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ๆ ๆ
เพราะว่าในทุกสังคมในทุกมิติมันมีทั้งคนดีและไม่ดีปนกันปะ
ถูกครับ
คนดีก็ทำตัวแทบตายอะ
อืม
แล้วก็ต้องแบบโอ้ยหวั่นไหวเวลาเจอคนไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะหนึ่งก็เป็นเรื่องของล้างแอร์ ถูกไหมสองก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเหมาะกับหน้าร้อน
ถูกครับ อืม ครับ ๆ
สามหน้าเราต้องทากันแดดดิฉันเพิ่งเจอแพทย์ทางหน้าไปเมื่อวันศุกร์ใช้คำว่าแพทย์ทางหน้าว่ะ
อืม
อ้อมเนี่ยไม่ได้เลเซอร์หน้าเลยอะ
อืม
ไม่ได้เลเซอร์หน้าเลย หมอกล่าวว่าถ้าหน้าแห้งมันจะแต่งหน้าติดยากนะคะ
ครับ
ยากกว่านิดนึงถ้าเมื่อไหร่ที่หน้าชุ่มชื้นเวลาแต่งหน้ามันจะติดง่าย แล้วกำลังจะเริ่มแบบ เขาเรียกว่ากำลังจะมีโอกาสจะเป็นฝ้าได้ด้วยนะเขาก็ถามว่า
อืม
ทำไมแพ้หน้าแห้งจังเลยอะไรเงี้ยพอบอกว่านั่งมอไซค์เที่ยงบ่ายเขาบอกอุ้ยตายแล้ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจทุกอย่าง นั่งมอไซค์เที่ยงบ่ายกันแดดไม่ทา
อือฮึ
เขาบอกว่าก็ทานะคะทาเท่าเม็ด เมล็ดถั่วค่ะ
ไม่ถั่ว
ถั่วเขียวด้วยนะคะไม่ใช่ถั่วลิสง
อือ ๆ
ก็บอกว่าก็เคยอ่านเจอว่าเขาให้ทาเท่าเมล็ดถั่ว
อืม
เขาบอกอันนั้นรอบดวงตาป่ะคะ <laughs> ความจำที่ผิดทั้งหมดและความเชื่อหรือเปล่าความจำที่ผิดและความเชื่อที่งี่เง่า
อืม
บางครั้งก็ทำแผดเผาให้เราสุขภาพแย่
อืม
ใส่แมสบังแดดได้ ก็ที่เมื่อก่อนไงใส่แมสแล้วไม่ทากันแดดเพราะคิดว่าแมสอ่ะ
ฮะ อา อาๆ อืม
มันช่วยกันแดดได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทาเท่าเมล็ดถั่วเขียว
อืม
หมอบอกว่านั่นทารอบดวงตาเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่ถูกต้องทาเป็นข้อเลยนะคะ กันแดดคุณต้องใช้เป็นข้อเลย
อืม
แล้วคุณสามารถย้ำได้แต่ไม่ใช่ย้ำทีเดียว
ทาซ้ำได้ อืม
สมมติคุณซื้อมา SPF 30 บางคนบอกว่าพี่คะถ้าทา
อืม
SPF 30 2ชั้นเท่ากับ SPF
60
60 หรือเปล่าไม่ใช่เว้ย
30เท่าเดิมอาจารย์
มันคนละอันมันเท่ากันแค่หนาขึ้น
อืม อืม
แต่มันอาจจะดีขึ้นนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้นั้นเพราะฉะนั้นในจุดไหนที่คุณระวังเป็นพิเศษอาจจะทาหนาหน่อยคุณเกลี่ยให้เท่ากันเพราะผู้หญิงบางทีต้องแต่งหน้า
อืมใช่ๆ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปหาซื้อไอ้เขาเรียกว่ากันแดดที่มันทาที่มันจะเป็น stick ละมั้งเอานั้นคุยกับคุณหมอแต่ยังไม่มีนะของตัวเองไม่มีเขาบอกถ้ามันเป็นแบบ stick แต่ต้องเลือกยี่ห้อนะ ทาทับเครื่องสำอางได้ระหว่างวันมันจะได้แบบเคลือบๆหน่อยมันก็ดีนะ
อืม สเปรย์เหรอครับ
สเปรย์น่าจะมีเหมือนกันนะอ๋อไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ต้องดูว่ามันจะเยิ้มหรืออะไรแต่มันก็ต้องมาเกลี่ยไง
อืม อืม อืม
คือพอสเปรย์บางทีมันอาจจะมีความเป็นน้ำหรือเปล่ามันก็ต้องเกลี่ย
อืมๆ อืม
แต่ stick อะบางยี่ห้อมันแบบแปะทับลงไปได้เลยอะ
อืม
คุณผู้ฟังมันต้องหลีกเลี่ยงจริงๆนะฝ้าก็ไม่ใช่เรื่องรักษาง่ายนะ
อืม
แต่อีนี่นั่งมอไซค์เกือบทุกวันอะ
อืม
ไปตรงนั้นก็มอไซค์ไปตรงนี้ก็มอไซค์นั่งวินเฉียดตายก็เรื่องนึงหน้าแย่ก็เรื่องนึง ถูกป่ะ
ครับ
เวลาที่มันเข้าขั้นของการรักษาทุกอย่างยากเสมอนะคะ อะไรที่เป็นป้องกันได้ทำคุณผู้ฟังกันได้กันเรื่องสุขภาพกายใจ ผิวหน้าถูกปะ เราอาจจะไม่ต้องให้คนมามองว่าเราสวยเราหล่อถูกใจใครเอาแค่สะอาด สุขภาพดีปลอดภัยจากสิ่งที่น่าอันตรายปะแค่นั้นก็พอค่ะ
อืมครับ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย ล็อกความอร่อย ส่งตรงถึงมือคุณ พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำลดการแพ้
แน่นอนนะคะอังคารคลุมโปงก็ต้องเจอกันวันอังคารวันพรุ่งนี้ค่ะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับดีเจของเราและแขกรับเชิญของเราก็คือพี่แจ็คดิโกสนะคะพร้อมๆกันกับสุขใจไม่ได้กินอร่อยฟินได้ทั้งครอบครัวกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่เพชรช็อปชั้นนำค่ะ
อังคารคลุมโปง X